คลิปนี้เรียนเรื่องเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสด เดี๋ยวเราไปดูชีตกันก่อน ชีตก็จะมีโจทย์นะ โจทย์เนี่ยจะเป็นตั้งแต่หน้าที่หนึ่ง ไปจนถึงหน้าที่สิบเอ็ด ตัวนี้คือโจทย์ ต่อมาก็จะเป็นสรุป สรุปจะเป็นหน้าที่หนึ่งกับหน้าที่สอง ตั้งแต่หน้าที่สามเป็นต้นไปตัวนี้คือกระดาษคำตอบ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวสรุปก่อนนะ เปิดสรุปหน้าที่หนึ่งการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับเงินขาดเกินบัญชี เงินขาดเกินบัญชีก็คือเงินที่เรานับจริงอ่ะ มันไม่เท่ากับเงินที่บันทึกไว้ นับจริงไม่เท่ากับบันทึก มันก็จะแบ่งเป็นสองเคสนะ คือเงินขาดบัญชี คำว่าเงินขาดบัญชีก็คือเงินที่เราบันทึกไว้อะ มันมากกว่าของจริง ก็คือไปนับแล้วมันหายอะ เงินที่บันทึกมากกว่าของจริง เราจะเรียกว่าเงินขาด พอไปนับเงินที่บันทึกไว้เท่าไหร่ไม่รู้แหละ พอไปนับปุ๊บมันน้อยกว่า สมมตินะ เราอะบันทึกเอาไว้หนึ่งร้อย แต่ปรากฏว่าพอไปนับจริงๆเงินได้แปดสิบ อย่างเงี้ยเงินหายไปยี่สิบ ก็คือเงินขาด นับแล้วขาด อ่ะ คราวนี้เมื่อมีเงินขาดเกิดขึ้นก็คือเงินมาดิบกัน สิ่งที่เราต้องทำเราก็ต้องปรับให้ตัวเลขมันเป็นไปตามความเป็นจริง ก็คือเราจะต้องปรับตัวเลขจากที่บันทึกให้เป็นไปตามความเป็นจริง ก็คือปรับให้เป็นแปดสิบ เพราะฉะนั้นมันต่างกันอยู่ยี่สิบ เราจะต้องปรับลดเงินสดลง ลดเงินสดไปยี่สิบบาท ลดเงินก็ต้องลดทางด้านเครดิต ดังนั้นเราจึงเครดิตเงินสด แล้วเดบิตไว้ในชื่อเงินขาดเกินบัญชี ไม่ว่าจะขาดจะเกินก็ใส่ชื่อเดียวกัน เป็นเงินขาดเกินบัญชี คราวนี้เงินขาดเกินบัญชีเนี่ยจะจัดอยู่ในหมวดไหนมันก็คือค่าใช้จ่ายเนาะ เงินมันหายไปอ่ะก็จัดเป็นค่าใช้จ่าย ต่อมา คราวนี้ถ้าเกิดสลับกันเป็นเงินเกินบัญชีบ้าง เงินเกินบัญชีก็คือเงินที่เราบันทึกไว้อะมันน้อยกว่าของจริง สมมุติว่าเราบันทึกเงินไว้แปดสิบ แต่ปรากฏว่าไปนับจริงมันร้อยหนึ่งอ่ะ เงินเกินมาจากไหน อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเงินเกิน เงินมันเกินเท่ากับยี่สิบ พอเงินเกินทำไง เงินเกินเราก็ต้องปรับให้เป็นตามความเป็นจริง ปรับจากแปดสิบให้เป็นหนึ่งร้อยเราก็ต้องเพิ่มเงินสด เพิ่มเงินสดเท่ากับยี่สิบบาท เวลาเราเพิ่มเงินเราก็ต้องเดบิตเงินสดแล้วเครดิตชื่อว่าเงินขาดเกินบัญชี ตัวเงินขาดเกินบัญชีตัวนี้มันก็คือรายได้ แล้วพอตอนสิ้นงวดเราก็ต้องปิดบัญชีไอ้เงินขาดเกินเนี่ยแหละ ถ้าเกิดสมมติว่าตอนที่มันเป็นเงินขาดใช่ไหม มันเป็นค่าใช้จ่ายอยู่ทางด้านเดบิต เราก็จะต้องเอามันมาปิดด้านเครดิตเข้ากำไรขาดทุนนะ ส่วนเงินเกิน เงินเกินมันเป็นรายได้อยู่ด้านเครดิต เวลาปิดบัญชีเราก็ย้ายมันมาปิดด้านเดบิต ก็จะเป็นเงินขาดเกิน แล้วก็เครดิตกำไรขาดทุน อ่า แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูการจัดประเภทว่าเงินสดอันไหนเป็นเงินสดบ้าง อันไหนไม่ใช่ ไปดูโจทย์กัน โจทย์จะเป็นข้อที่หนึ่ง เปิดโจทย์ข้อที่หนึ่ง กระดาษคำตอบจะอยู่ที่หน้าสาม โจทย์ข้อหนึ่ง กระดาษคำตอบหน้าสาม โจทย์บอกเราว่าบริษัทปัจฉิม มียอดเงินสดรวมเงินฝากธนาคารคงเหลือในบัญชี เงินสดรวมเงินฝากในบัญชีจำนวน ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ แสดงว่า ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ ก็คือรายการที่บันทึกไว้มันอยู่ในบัญชี ตัวเลขอะมันโชว์ด้วยยอดนี้ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เอ็กซ์ หนึ่ง ก็เลยให้ทำการตรวจนับเงินสด เราก็มาตรวจนับเงินสดปรากฏรายการดังต่อไปนี้ ก็มีรายการเยอะแยะเลย คราวนี้ไปดูคำสั่ง เขาบอกจากข้อมูลข้างต้นให้ตอบคำถามดังต่อไปนี้คือ ให้แสดงการคำนวณรายการที่เป็นเงินสด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องเลือกว่ามันมีอะไรที่เป็นเงินสดบ้าง สอง ให้ทำรายการปรับปรุง และ สาม ให้แสดงยอดเงินสดคงเหลือที่จะปรากฏในงบฐานะการเงินวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือเขาให้เราแสดงเงินสดนั่นเอง คราวนี้เราก็ต้องไปเลือกก่อนว่า เออ รายการทั้งหมดเนี่ย อันไหนที่นับเป็นเงินสดบ้าง ตัวไหนไม่นับ อ่ะ คราวนี้พอเราได้แล้วว่า โอเค เรานับเงินได้จริงๆที่ถือเป็นเงินสดคือ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบห้า ต่อมา เราก็มาปรับปรุง ปรับปรุงโดยการเทียบระหว่าง เงินสดที่บันทึกไว้ เราก็ไปดูเงินที่เราบันทึกไว้อยู่ข้างบนนี่ บันทึกไว้ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ เงินที่บันทึก ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ เทียบกับเงินที่เรานับได้เมื่อกี้ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบห้า แสดงว่า อันนี้เงินมันขาดหรือเงินมันเกิน ที่เราบันทึกไว้มันมากกว่าของจริงใช่ไหม เงินบันทึกมากกว่าของจริง จำนวนเงินเท่ากับ สามพันยี่สิบห้า แสดงว่าอันนี้มันคือเงินขาดบัญชี พอเงินขาดบัญชีเราก็ต้องมาปรับปรุง ปรับจากอะไร ปรับจากที่บันทึกไว้ให้เท่ากับของจริง ปรับให้มันเป็นไปตามความจริง เพราะฉะนั้นเราต้องปรับเงินสดให้มันลดลงเนาะ เงินสดก็ต้องลดทางด้านเครดิต เครดิตเงินสดแล้วเดบิตชื่อว่าเงินขาดเกินบัญชี ไม่ว่าจะขาดหรือจะเกินใส่ชื่อเดียวกัน จำนวนเงินคือ สามพันยี่สิบห้า